รางวัลชมเชยวันนี้ มีจำนวน 2 รางวัลค่ะ และรางวัลชมเชย ลำดับแรกนะคะ ได้แก่ บริษัท อควา โกล แลบบอราทอรีส์ จำกัดค่ะ
ก็ได้รับรางวัลอันดับ 4 รางวัลชมเชยนะคะ ในโครงการ 25 Hero Brand ค่ะ ภูมิใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆนะคะ แบบไม่คาดคิดว่าเราจะเป็นหนึ่งในที่ได้รับรางวัล1ใน 5 นี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจ เพราะว่าก็ได้ทำอย่างเต็มที่จริงๆค่ะ ก็ได้รับความรู้เป็นวงกว้างมากนะคะ ในเรื่องของการทำตลาด เรื่องของการทำแบรนด์ เรื่องขององค์ประกอบของการสร้างแบรนด์ นอกจากกลุ่มสินค้าแล้วนะคะ ก็ยังมีองค์ประกอบต่างๆ อย่างแพคเกจจิ้งต่างๆ การวางตลาด การวางตัวตนของแบรนด์ต่างๆ โดยรวมแล้วก็คือได้รับความรู้ในการที่เราจะดำเนินการในด้านแบรนด์ต่อเนื่องต่อไปค่ะ จากการที่เราเข้าร่วมโครงการนี้นะคะทำให้เราก็มีชื่อมีตัวตนอยู่ในโครงการนี้ ก็เป็นสิ่งที่จะช่วยส่งเสริมต่อยอดให้คนรู้จักแบรนด์ของ Aimthai ได้มากขึ้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณโครงการดีพร้อมนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนทำให้แบรนด์ Aimthai เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ค่ะ เราได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะคะ โครงการที่จะช่วยทำให้แบรนด์เล็กๆ SME ได้ถูกรู้จักในชื่อของแบรนด์ Aimthai มากขึ้นค่ะ ต้องขอขอบคุณโครงการนี้นะคะ เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะทำให้ผู้ประกอบการเล็กๆ แบรนด์ SME นะคะ ได้เข้ามาส่วนร่วม แล้วก็ได้วิเคราะห์ตัวตนของตนเอง ต้องปรับปรุงอะไรพัฒนาอะไร ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นทิศทางที่เราจะไปต่อเป็นอย่างไรบ้างค่ะและเพิ่มการพัฒนาศักยภาพของเราได้มากขึ้นค่ะ